สวัสดีครับพ่อพี่น้องที่ เคารพรักทุกท่านครับ พบกันอีกเช่นเคยครับตรีภัทท์การ์เด้นครับผม ห่างหายไปโดนครับพี่น้องบ่ได้โพสต์เลยช่วงนี้ นะครับ เปิดเทอมใหม่ครับ ช่วงนี้ก็มื้อนี้เป็นช่วงหยุดยาวครับผม มื้อนี้ก็เป็นวันที่ 31 พฤษภาคม 2568 นะครับพี่น้อง มื้อนี้ก็สิเตรียม ต้นตอฝรั่งขี้นกกับ พุทราป่าครับ นี่ครับผม เตรียมให้ลูกค้าที่เพิ่นจองไว้ครับพี่น้อง อยู่ทางโคราชครับ จะมีฝรั่ง ขี้นก นะครับใส่ตะเกียบพี่น้อง นะครับกับพุทราป่าครับ เป็นใส่ ตะเกียบถึงใส่ดินสอครับผมประมาณนั้นใหญ่กว่าดินสอก็มีครับ เฉลี่ยก็คือตะเกียบขึ้นไปนะครับสวยๆ เตรียมส่งเป็นลูกค้าที่เพิ่นจองไว้นะครับเพิ่นสั่งทำครับพี่น้องเปลี่ยนถุงเป็นเบอร์3x7 นะครับ เดี๋ยวผมเทียบใส่มัน นี่ครับ <coughs> นี่ครับพี่น้องใส่ นี่ครับเทียบกับปากกา มานี่ครับผม นี่ครับเตรียมส่งเป็นต้นละ13 บาทครับพี่น้อง สั่งทำครับงานสั่งทำ1,000 ต้นครับ กับ ตอฝรั่งขี้นก เพิ่นเอา500 ต้นครับพี่น้อง ก็จะมีชุดพวกเปลี่ยนเขาสั่งเปลี่ยน เป็น3x7ไว้ครับตอฝรั่งขี้นก พวกนี้15 บาทครับ อันนี้2,000 ต้นเอาหลายรถได้ครับพี่น้อง นี่กำลังเคลียร์ พื้นที่ครับพี่น้อง <laughs> ลกแปลงนะครับช่วงนี้ ครับ ในช่วงบ่ายก็จะเดินทางแล้วครับพี่น้องเดินทางแล้ว นะครับ พี่น้องสนใจก็โทรเลยนะครับถ้าสนใจ 062-198-2088 คือเก่าครับ นี่ครับ สวยๆครับผม ตอพุทราป่า ช่วงนี้เป็นหลายคนปลูกต้นไม้เตรียมปลูกต้นไม้กัน นี่ครับ โอเคครับพี่น้องครับสวัสดีครับ